สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี จ๋าหน้าโจร Channel ทุกคนนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิมีเรื่องมาเว้าสู่ฟังเด้อครับเด้อ คือว่าเมื่อวันก่อนได้ได้เบิ่งคลิปของ บ่าวหลังเนาะบ่าวหลังแรงงานลาว Channel เนาะ เพิ่นมาเฮ็ดคลิปกับ บ่าวอิ๋วบ่าวอิ๋วกับแฟนเพิ่นกับเมียนั่นล่ะ คือว่าได้เบิ่ง เลาเฮ็ดคลิป ที่ว่าบ่าวอิ๋วกับเมียเนาะกินกินข้าวคือว่าตำแจ่วอิหยัง หัวปี จานหนึ่งแล้วก็ ข้าวเหนียวกระติบหนึ่งอะนะ ที่เขาบอกว่า แรงงานลาวมาเฮ็ดงานอยู่ไทยกินแบบประหยัดอะนะเฮ็ดจั่งใดสิประหยัดได้ เลย คิดฮอดเจ้าของเนาะ สมัยที่เจ้าของ เข้ากรุงเทพใหม่ๆเนาะสมัยก่อนก็พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสามเนาะ เพราะว่าสมัยก่อน แถวบ้านผมก็จะส่วนมากเขาจะไปเวลาเสร็จหน้านา เสร็จเสร็จหน้าเกี่ยวข้าวนะเขาจะไปตัดอ้อยเมืองชลสมัยก่อน ก็พูดง่ายๆไปตัดอ้อยเมืองแถวชลบุรีแหละแถวบ้านบึงพนัสอย่างเงี้ย โดยการ เรา เอาตังมาก่อนส่วนหนึ่งก็คือว่าที่เขาเอิ้นว่า รับค่าล่วงหน้าค่าแรงล่วงหน้านั่นแหละแล้วเราก็ไปตัดอ้อยใช้หนี้เขา พอดีปีนั้นเพื่อนเพื่อนรักเลยเพื่อน คู่ซีคู่ซีว่าเถอะสมัยก่อน สมัยเป็นหนุ่มเนาะคู่ซีคือไอไอโน คือว่าไอโนนั่นแหละเราเป็นรุ่นพี่เฮาปีหนึ่ง เรากลับมาจากกรุงเทพสงกรานต์เนาะ เราเลยมาถามว่า มึงจะไปกรุงเทพกับกูไหม เรามาถามเนาะ ไอเราก็ตัดสินใจเลยไป ก็เลยได้ พอแกมาเล่นสงกรานต์เสร็จเราก็ตัดสินใจเลยไป วันจำได้เลยวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยสามสิบสามเข้ากรุงเทพเนาะ โดยตอนนั้น ไม่ได้มีเงินอะไรหรอกแม่ให้ตังมาเข้ามากรุงเทพนะสามร้อยมีตังติดตัวสามร้อยบาทกรุงเทพ ขึ้นรถจาก สถานีรถไฟบ้านกะลันที่บ้านตัวเองไง ที่สถานีรถไฟที่ตลาดบ้านตัวเองมาลง สถานีรถไฟหลักสี่ตอน ประมาณถึงประมาณตีห้า ตีห้าช่วงนั้นก็รถเมล์กรุงเทพมันวิ่งเลยเนาะ เพื่อนก็พามา นอนพักอยู่ร้านที่คนรู้จักกันอะร้านลุง ที่แกขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ห้าแยกปากเกร็ดเนาะ มาพักห้าแยกปากเกร็ดรุ่นนั้นนะเพลงอันนี้ ดังมากเลยดอนสรเบียบอะ ขอเวลาสักหน่อยสมัยก่อนมันจะเป็นตู้หยอดเหรียญนะห้าบาทห้าบาท ได้สองเพลง ไปพักก็แยกห้าแยกปากเกร็ดร้านก๋วยเตี๋ยวลุงพอสว่างแกก็พามาสมัคร เป็นพนักงานอยู่ที่ โรงไม้โรงขายไม้นะ ที่ปทุมธานีลาดหลุมแก้ว ชื่อว่าโรงไม้ สหชัยปทุมอยู่ เลยมาจากปทุมมาอยู่ที่หลักกิโลเมตรที่หกพอดีตรงนั้นเขาเรียกว่าเขตเขตลาดหลุมแก้ว สมัยก่อนตรงนั้นมันจะเป็นโรงงาน โรงงานกระสอบก็มาอยู่นั่นแหละมาอยู่โรงไม้ได้เก้าเดือน โดยสมัยก่อนเนาะเขา ตอนอยู่โรงไม้จะบอกว่า เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยการประหยัดเพราะว่า เขามีห้องให้อยู่ฟรี มาอยู่โรงใหม่อยู่ห้องฟรี แล้วก็เฒ่าแก่เลี้ยงเขาเลี้ยงแต่เขาเด้อ เลี้ยงแต่ข้าว กับเราหาเอง ด้วยตรงนี้แหละมันจะสอนให้เราประหยัดว่า สมัยก่อนมันค่าแรงเจ็ดสิบบาท เจ็ดสิบบาทก็ เราจะทำยังไงก็ได้ถ้าเราอยากประหยัดนะ ไข่ไก่ ลูกหนึ่ง เราทำยังไงก็ได้ที่จะให้มันกินได้สามเวลาเช้าเที่ยงเย็นก็คือ เราไปซื้อพริก ไอ้พริกขี้หนูนี่แหละพริกขี้หนูผงชูรสน้ำปลาเราก็ไม่ขาดเนาะ มันมันมีซื้อตุนอยู่แล้ว เราก็ไปซื้อไข่มาเป็นทีละถุงทีละถุงยี่ยี่สิบฟองนะมากิน วันละฟองวันละฟอง ไข่ใบหนึ่งต้องกินได้สามเวลาเช้าเช้าเที่ยงเย็น ก็คือเราไปหาเก็บ ผักบุ้งริมถนนตามถนนเพราะ เพราะสมัยก่อนคือแถวลาดหลุมแก้วมันจะเป็นเป็นท้องนาที่เขาทำไร่ทำนานะ เราก็ไปเก็บผักบุ้ง เก็บผักตำลึงตามรั้วมา ที่จะเพื่อเพื่อเพื่อที่จะมาผัดใส่ไข่ อันดับแรกเราก็ ใส่น้ำมันน้ำมันพืชเลยนะ ใส่น้ำมันพืชผัดพริกผัดพริกผัดกระเทียมเสร็จแล้วก็ใส่ไข่ตีตีให้ไข่แตกพอไข่สุกก็ แล้วก็ใส่ผัก แล้วก็ผัดผักพอผัดผัดผักสุกปุ๊บแล้วก็เทน้ำใส่ให้ เพื่อที่จะให้มันได้เยอะๆที่เราจะทำ จะประหยัดกินสามเวลาได้ผมทำอย่างนี้ตลอดนะ ถ้ากินไข่ วันไหนเมนูไข่ไข่ใบหนึ่งเราจะต้องทำให้มันกินได้สามเวลา ถ้าวันไหนเมนูมาม่า มาม่าซองหนึ่งสมัยก่อนมันเท่าไหร่วะสองบาทห้าสิบหรือสามบาทนี่แหละ ถ้ากินเมนูมาม่ามาม่าซองหนึ่งเราทำยังไงก็ได้เพื่อที่จะให้มันกินได้สามเวลาคือเช้าเที่ยงเย็น ถ้าวันไหนเราเป็น เมนูปลากระป๋อง เราก็ใช้สูตรเดิมคือเราจะผัดยังไงก็ช่าง จะเอาอะไรมาเติมก็ช่างขอให้แต่มันกินได้ เช้าเที่ยงเย็น กินได้สามเวลาก็คือว่าทุกอย่างเราต้องทำเมนูเพื่อที่จะให้กินได้ หนึ่งวันคือ หนึ่งวันหนึ่งมื้อ เบิดกินเบิดมื้อนะสามเวลาน่ะเพื่อเพื่อที่จะประหยัด เพราะว่ากับข้าวเฮาหาเอง แต่ว่าเฒ่าแก่เราหุงข้าวให้ พอถึงเช้า เที่ยงเย็นพอเลิกงานปั๊บ เฮาก็จิเอาเอาถ้วยเอาจานไปตักข้าวมาเฮาสิกินหลายส่ำใดก็สร้างครับตักข้าวมา แต่ว่ากับข้าวเฮาเฮ็ดกินเองเฮาหากินเอง สมัยก่อนกินจังซี่แล้วกินโคตรประหยัด แล้วก็พอมาช่วงหนึ่งเขาบอกว่า ไอ้ช่วงสมัยพ.ศ. สองพันห้าร้อย สามสิบสาม สามสิบสี่เนาะช่วงนั้น บัตร เอ ที เอ็ม มันกำลังมีเพิ่งจะมีมา ด้วยการที่เราไปส่งของเราเป็นกรรมกรแบกหามเนาะพอเราไปเจอพวก พนักงานโรงงานเขาไปยืนกด เอ ที เอ็ม เรียงแถวเข้าแถวกันยาวเลยเพื่อที่จะกด เอ ที เอ็ม ไอ้ด้วยความคิดของเราก็คือ อยากเท่อยากมีบัตร เอ ที เอ็ม มั่ง ก็เลยอยากเข้าโรงงาน ก็คือด้วยความที่อยากเท่ก็เลยไป สมัครงานตามเสาไฟฟ้าตามตู้โทรศัพท์เนาะ โดนหลอกไปลงเรือประมงพี่น้อง โอ้โหก็จะได้ขึ้นอ่ะหลงไปยี่สิบวันพอขึ้นบกมาเท่าแก่ให้สองร้อยดีใจแทบตาย ไม่ใช่ดีใจอะไรหรอก ได้ขึ้นบก ไม่ใช่ดีใจได้เงินสองร้อยหรอก พอได้ขึ้นมาก็โน่นไปหางาน สมัยก่อนไม่รู้หรอกบางมะกอกบางมะแก้วอยู่ไหน ไปเรื่อยๆด้วยความเป็นเด็กบ้านนอกเนาะเราไม่รู้จักในเมืองเนาะเดินไปตามยถากรรม ก็ได้มาทำงานอยู่พศสามห้า ตอนนั้นไปทำงานอยู่ไอ้นั่นก่อนอยู่โรงโรงไทยวาวเนาะทำก๊อกน้ำ ตอนนี้เพื่อนมันดึงมาทำงานอยู่ไทยเกียง อยู่ซอยกับเจริญสมุทรปราการนะ ช่วงนั้นมาอยู่นะโอ้โหประหยัด จนคิดถึงบ่าวหลังที่ทำคลิปอ่ะคือว่าการที่เราทำงานหาเงินการประหยัดน่ะสำคัญ ผมซื้อ เฮาซื้อปลาร้าสับ ปลาร้าสับถุงหนึ่งสมัยก่อนน่ะ มันถุงถุงสามบาท คือกินแบบประหยัดเลย ปลาร้าถุงสามบาท กินได้อาทิตย์หนึ่ง เชื่อบ่ ความประหยัดของคนคนบ้านนอกเฮานะ ตื่นเช้ามา ออกปากทางซื้อข้าวเหนียวห้าบาท มาจ้ำเลยปาบปาบปาบ กินเสร็จ มัดปากถุงปลาร้าสับไว้คือเก่าพกติดโต ไปทำงาน แต่ว่า โรงงานนั่น คือว่าเขามีมีข้าวมีข้าวเลี้ยงแต่ว่าเราต้องซื้อกลับ เขามีจานมีหยังให้ตักข้าวเราก็ตักข้าวนั่นแหละมากินปลาร้าสับคือเก่า มาบมาบมาบเสร็จมัดถุงเก็บ ถุงหนึ่ง ปลาร้าสับถุงสามบาทกินได้สามคาบสามเวลาเช้าเที่ยงเย็น ประหยัดบ่ประหยัด คิดเอาเอง ด้วยการที่เราเป็นคนจนเนาะ เฮาบ่ต้องกินแซ่บ เฮากินเอาอิ่มเฮากินเอาพอมีแฮงเฮ็ดงาน บ่ต้องกินแซ่บกินดีกินหรูหราบ่ต้อง ก็คือกับคนลาวสมัยนี้เนาะ สมัยนี้คนลาวมาเฮ็ดงานอยู่ไทย บ่ต้องกินหรูกินแพงเพราะกับข้าวไทยสมัยนี้ ยี่สิบถุงยี่สิบ สามสิบ อย่างแซ่บ อย่างดีสมัยนี้บ่คือสมัยก่อน อย่างลาวอย่างแรงงานลาวที่ ชอบประหยัดเนี่ย สองผัวเมียเนี่ย กับอย่างนี่อย่างเดียวก็กินประหยัดคือกัน หรือว่าสิเฮ็ด สิเฮ็ดกับข้าวกินเองก็ประหยัดคือกันสมัยเนี่ย เขามีข้าว หุงข้าวเจ้า ห่อละเจ็ดบาทข้าวเหนียวห่อละเจ็ดบาท ยังว่าได้เบิ่งคลิปบ่าวหลังเนาะคิดฮอดเจ้าของเนาะสมัยเข้ากรุงเทพใหม่ๆ กินโคตรประหยัดอันใดที่เฮาประหยัดได้ประหยัดไป บ่ต้องเอาอิ่มเอ้ยบ่ต้องเอาแซ่บ เอาอิ่มอย่างเดียวเอาอิ่มแบบบ่ต้องแซ่บ เอาอิ่มคนเฮาอ่ะคันกินอิ่มมันก็มีแฮงเฮ็ดงาน บ่ต้องกินแซ่บคันคนขี้คร้านกินแซ่บปานใดก็ขี้คร้านคือเก่า คันคนขยัน กินบ่ต้องกินแซ่บดอก เอาแค่อิ่ม อิ่มท้องมีแฮงส่ำนั้นล่ะสบาย คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมาพ้อกันคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาเว้าให้ฟังมีเรื่องราวเยอะแยะ ด้วยว่า คนเฮาเนาะจากบ้านมา คือผมจากบ้านมาจังหวัดสุรินทร์มาอยู่ปทุมเก้าเดือน แล้วก็ไปอยู่จังหวัดสมุทรปราการเนี่ย สามสิบห้าปี จากบ้านมา มาตั้งแต่ อายุเท่าไหร่วะสิบแปด สิบเก้า มาจากบ้านมามาอยู่กรุงเทพสิบแปด สิบเก้า อยู่บ้านเจ้าของสิบแปด สิบเก้าปี แต่มาเป็นคนสมุทรปราการสามสิบห้า สามสิบหกปี สุดยอดลากันได้ไปแล้วนะเดี๋ยวคอยติดตามกันใหม่เนาะ ไอ้สิเบิ่งเรื่อยๆเด้อมัก มักยูทูบเบอร์แรงงานลาวทุกคนเบิ่งติดตามทุกคน เพราะว่ามันมันคือกับชีวิตเฮาสมัยก่อนนะสมัยที่เฮาเข้ากรุงเทพใหม่ๆฮะสมัยเฮาเป็นคนบ้านนอกเนาะคนจน คือแรงงานลาวหลายคนนั่นแหละจากมาย้อนว่า ความจนหาเงินกลับบ้านหาเงินเฮ็ดบ้านนั่นล่ะคนเฮา ลากันเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับซอยติดตาม แน่เด้อครับจ๋าหน้าโจร Channel โอเคครับผม